หลวงตาก็ขอเป็นกำลังใจให้ลูกหลานทหาร แล้วก็ทุกๆคนที่ชายแดนเป็นขวัญกำลังใจ พวกเราอยู่แนวหลังนะ ก็ส่งขวัญกำลังใจ พวกเราก็ซัพพอร์ตเต็มที่เรื่องน้ำ ขาดแคลนน้ำ แต่หลวงตาไม่ให้ขาดแคลนหรอก ได้ยินแจ้งมาก็ซัดไปเต็มที่เนาะ นี่พวกเราเนี่ยชาวไทยไม่ทิ้งกัน ทำข้าวกล่องข้าวปลาอาหารที่ศูนย์อพยพ ผ้าห่มกันหนาว ที่ศูนย์อพยพก็ขาดแคลนเครื่องกันหนาวพอดี ตอนนี้เอาไปเป็นพันละเนาะ หลวงตากำลังสั่งเพิ่มอีก 6,000 ผืน สั่งผ้าห่มเพื่อจะเอาเข้าไปมันหน้าหนาวด้วยเนาะ ทางศูนย์อพยพ บางทีก็ฉุกละหุก ตอนนี้เราต้องหลอมรวมใจเนาะ คนไทยต้องรักชาติเนาะ พี่น้องที่อยู่ศูนย์อพยพ หลวงตาก็จะสั่งข้าวปลาอาหารน้ำดื่มเนาะ เข้าไปเติม แล้วก็ที่ไหนขาดแคลนก็จะพยายามเติมเข้าไป ใครอยากร่วมซื้อผ้าห่มหรือค่าข้าวกล่องข้าวปลาอาหารก็ได้เลยนะ เชิญได้เนาะ หลวงตาก็ยินดีที่จะเป็นสื่อเป็นสะพานให้ ไม่ว่า ตชด. ทุกนายขอให้ปลอดภัย แล้วก็ทหารพราน ทหารหน้าแนว แล้วก็ประชาชนที่อยู่ตะเข็บชายแดนเนาะ ตอนนี้อพยพออกมาก็ขอให้กำลังใจ วัดป่าบ่อน้ำอิน พระชีทุกองค์ ขออธิษฐานส่งกำลังใจให้ ขอให้รอดปลอดภัยเนาะ